ผ่อลายมันเหรอ นี่ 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 ปี๋หน้านี่บ่ต้องกั๋วเน่อ ได้ตึงกิ๋น ได้ตึงขายเน่อ เผลอๆ นะ ส่งออกนอกเน่อ
บ่าแปบ คิงเอาไปต้มหรือยัง
ก็ลุงชัยบอกว่าใหญ่ ลุงชัยบอกว่าใค่ได้นักๆ ไปเซาะซื้อ อี้บ่ใจ้กา
เออ
ก็ไปกิ๋นมาอย่างเตื้อ เอาไว้กิ๋นปี๋หน้าปี๋ในเปื้อกา ผมเอาไปปลูกก็รอ
คิงเอาไปปลูกกับป้อหยัง บ่าแปบแห่หยัง มันจะขึ้น
ผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาเจอผมกับลุงชัยนะครับ วันนี้เข้าครัวอีกแล้วครับท่าน วันนี้ผมกับลุงชัยจะมาทำเมนูอะไรฮะ
ยำบ่าแปบครับ
ไม่เหมือนเลยลุงชัย สำเนียงมันไม่ได้ ไหนพูดสิ ไหนพูดสิ ทำเมนูอะไรครับ
ยำมะแปบ
ก็ยังได้ เอาลุงชัย
ยำมะแปบ
มันบ่ได้อะ มันมะไปเหรอ
ยำมะแปบ
เออ เนี่ย เปิ้นยังสอนเนี่ย เอา
ยำมะแปบ
ยำมะแปบ
ก็ฮะก็อู้ถูกแล้วเหรอ ยำมะแปบ
มันบ่ถูกอะ ถูกไหมครับ ไม่ถูกใช่ ไม่ถูกอะ เด็กเขายังรู้เลย ทำเมนูอะไร เอา เมนูอะไรครับ
ยำมะแปบ
เออ เอา
ก็ฮะก็อู้ถูกแล้วเหรอ เมนู ยำมะแปบ
มันบ่ได้ ของมันแปบนี่มันสั้น อันนี้มันยาวอะ ไหนเมนูอะไรครับ
ยำมะแปบ
ฮะ <laughs> เรื่องจริงเลยครับ มันทำไม่ได้ พูดแต่เมนูอะไรฮะ
ยำมะแปบ
เออ ถ้ายำมะแปบนี่โอเคนะ แต่ประเดี๋ยวเนี่ยก็คือ มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ขาดหยัง
ข่า
คิงไปขุดเลย
ที่ไหน
หาปลูกหลังนี่
อ๋อ ต้นนั่นน่ะ
เออ
โอ้ ต้นน้ำมันของลุงชัยมันเลิก เป๋น 7-8 เมตร ตัวใหญ่เอา
ข่าห่าอย่ามาปลูก เลิกเป๋น 7-8 เมตร
ลุงชัยไปจ้างแมคโครมาเลย จบข่าว
ข่าบ้านหยัง มันลึก อันล้ำเหลือไป 7-8 เมตร ไอ้เสม
อ้าว ลึกจริง อ้าว รู้จัก
มันก็อยู่น้อยเดียวอะก่ะ
รู้จักข่าไหมครับ
ข่าก็อยู่ในดิน
เออ ข่าก็อยู่ในดินนั่นแหละ ก็มันอยู่ลึกใช่ไหม
ใช่
นั่นน่ะ แล้วทำไง
กว่าจะขุดได้ มันต้องใช้เวลานาน
เออ ใช้เวลาเมินนะ งั้นไปเอารถแมคโครมาเลย ได้เลยเนาะ โอเคใช่ไหม โอเคน่ะ เป่าๆ ก็ยังรู้เลย
ยังรู้แมคโครแฮะ
เออ เพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลา โอเค มาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเมนูนี้ก็คือเมนูยำมะแผลบแผลบแผลบ
ผิดแล้ว
คิงจะอู้บ่ถูก
อ้าว
โอ้ มันน้อยเดียวบ่า เดี๋ยวฮาไปเซาะซื้อมาเพิ่มบ่า
ก็ขี้โห แล้วมันยังมีน้อยเดียว โอ้โห นี่มันต้องนักละกาลุงชัย
ก็เนี่ย มันมีน้อยเดียว ฮามักอะ
แล้วขี้โหเนี่ยหยัง
เดี๋ยวฮาไปซื้อมาเพิ่ม
ฮาถามแล้วขี้โหเนี่ยหยัง
โอ้ โอ้ คือว่ามันมีน้อยเดียว
โห นี่มันต้องนักละหัวมันต้องนักละ
เออ เดี๋ยวฮาไปซื้อมาเพิ่ม
ไปให้หยังมันก็ตึงปอ
ไป เดี๋ยวกาดมันจะวาย
เออ จะไปแหมอ่ะ
เออ ฮาไปลวดไปซื้อข่า
ไปมันเสียเวลา บ่ต้องไปอะ บ่ต้องไปอะ
ไปก่ะ
เสียเวลา เสียก๋านเสียงานบ่ได้ จ้วยกั๋นเนี่ย เนี่ยก่ะ
โอ้ หิงนะนี่ ฮาลวดไปซื้อข่า ฮาซื้อมาเพิ่ม
ไปเสี่ยงเงินเสี่ยงทองอย่างไรหมอ
โอ้ มีปัญหาสำหรับฮา หิงแกะไป เดี๋ยวฮาซื้อมาเพิ่ม
เอาขิง
ลวดซื้อข่ามา
เอาขิงมาลุงชัย
เออ หิงหน้าแกะไป เดี๋ยวฮาไปซื้อข่า ซื้อมาเพิ่มนี่ ฮามัก
ต้องก๋านเพิ่มอีกอะ
เออ
ต้องก๋านปริมาณเพิ่มอีกอะ
เออ ฮามัก
มักยำบะแปบอีกอะ
เออ
เดี๋ยวเสมจัดให้ จัดให้ จัดให้ จัดให้เลย แต่ไม่ยิงนี่หมอ ไปกิ๋นปี๋หน้าป่ะ นี่พ่อ ผ่อลายมันเหรอ นี่ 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 ปี๋หน้านี่บ่ต้องกั๋วเน่อ ได้ตึงกิ๋น ได้ตึงขายเน่อ เผลอๆ นะ ส่งออกนอกเน่อ เนี่ย ผ่อ นี่ มันแพร่เว้ย มันจะต๋าย เนี่ย โอ้ มันจะได้กิ๋นแล้วก็เดี๋ยวโป่งปุ๊โป่งปุงแล้วก็ เนี่ย
เสม บะแปบต้มยัง
ใผว่าไปใส่แคบหมู อู้ไปเลย ใผไปใส่แคบหมู
ฮาว่าบะแปบ ยิงเอาไปต้มยัง
ก็ลุงชัยบอกว่าใหญ่ ลุงชัยบอกว่าใค่ได้นักๆ ไปเซาะซื้อ อี้บ่ใจ้กา
เออ
ก็ไปกิ๋นมาอย่างเตื้อ เอาไว้กิ๋นปี๋หน้าปี๋ในเปื้อกา ผมเอาไปปลูกก็รอ
ยิงเอาไปปลูกกับป้อหยัง บะแปบแห่หยัง มันจะขึ้น
มันก็จะขึ้น เม็ดในมันมีรอลุงชัย
มันแง่วคิงอะ บะแปบแห่หยังมีเม็ดใน
มีเม็ดในเหรอลุงชัย
บ่มี
ยังมาตี้กั๋นต๋าผ่อดีๆ มันก็จะออกกะ
มันไม่ออกฮากอย่าง บ่าแปบมันมีฮากกะ อ้ายเสม
มันก็จะมีกะ ไปอู้ไปเลยนะลุงชัย
ยิงนะอู้ไปเลย เง่า
ปี๋หน้าปี๋หน้าจะได้ขึ้นได้ขายได้กิ๋นตวยแหมนอกนั้นน่ะ
มันไม่มีตี้ไหน บ่าแปบ
เจื้อผมกะ
ฮะ บ่เจื้อ ยิง ยิง มันเซอะ
อันนี้ใส่น้ำพริกมะเขือส้มไปก่อน ไป เปลี่ยน อันนั้นเอาไว้กิ๋นปี๋หน้า เอาไปกิ๋นปี๋หน้า
โอ้ ฮะ กะว่าหื้อกิ๋นยำบ่าแปบลำๆ แล้วคิงมาหากิ๋นมะเขือส้ม
ไปซื้อจิ้นหมูมาเลย จบข่าว
ฮะ มากิ๋น
เอามากิ๋นก็เรื่องของชัย แล้วแต่
หื้อกิ๋นยำบ่าแปบ โอ้
มาโอมาอาลุงชัย
เง่า เซอะ
โอ้ย เก่งจังเลย ยกมาให้เหรอครับ ครับ โอ้ย ครับผม ขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงครับ
ต้องต้มมะแปบครับ
โอ้ ต้องต้มมะแปบ โอ้ย เก่ง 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 มาช่วยลุงเสมต้มหน่อย อ่ะ หยิบลงไป เอาลงน้ำเลย หนึ่ง โอเค ช่วยกันนะครับ มา เดี๋ยวลุงเสมมือใหญ่ ลุงเสมได้ทีหลายๆ ฝัก ขั้นตอนแรกนำมะแปบลงไปต้มน้ำครับ ต้มทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีนะครับ ช่วยกัน โอเค
ขั้นตอนต่อไปตำน้ำพริกเลยครับลุงเสม
โอ้ จะให้ลุงเสมไปตำน้ำพริกเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้ย แล้วตัวเองต้องช่วยลุงเสมด้วยนะ ไปเป็นกำลังใจให้ลุงเสม โอเค ไป ลุย ไปตำน้ำพริกต่อเลยครับ
อะจืด โอ้ยเสม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
กิ๋นยังมันเนี่ย
อ้าว